ดูแปดห้าผมได้มาวันนี้ดิ
ราคาขนม
เนื้อเดียวกับปูเพื่อกิ่งแก้วเลยนะเนี่ย นะครับนี่เนี่ยเป็นพระผงสมเด็จโตล้วนๆพี่ นะครับ องค์นี้นะครับนี่คือสมเด็จสองสี่แปดห้าอินโดจีน นะครับพระที่เข้ามาร่วมปลุกเสกเนี่ยพ่อจาดพ่อจงพ่อคงพ่ออีปูดีปูจันปูเจริญ นะครับพ่อเหลือเสาชะโงกพ่อแช่มตากล้องนะครับพ่อเปลี่ยนวัดใต้ปูดีวัดเหนือเนี่ย นะครับเข้ามาร่วมปลุกเสกพระพิธีนี้ นะครับ เสกพร้อมกับชินราชอินโดจีนนะครับปูนาคเนี่ยใช้ผงนะครับที่สมเด็จโตได้ลบไว้ล้วนๆเนี่ยนะครับในการทำนะครับนี่เห็นไหมดูเนื้อดิ ใครอยากได้บางพี่องค์นี้กดหนึ่งมา องค์นี้เป็นพิมพ์ฐานคู่นะ เป็นพิมพ์ฐานคู่ พิมพ์เนี้ยถอดแบบมาจากบางขุนพรหม นะครับ ยี่สิบห้าไม่พอต้องสามสิบวิ
อินโด อินโดจีนพี่ออฟประมูลล่าสุดกับสองหมื่
อ่านั้นจะเป็นพิมพ์ไกเซอร์ไกเซอร์จะแพงพี่
น
พิมพ์ใหญ่ไกเซอร์จะแพงนะครับอ่าเดี๋ยวนี้เราประมูลให้นะครับเป็นฐานคู่ นะครับสองสี่แปดห้าอินโดจีนจ้ะ ไปครับเปิดแรกมาเวลาเดินตัวจริงแท้ๆต้องจี๊ดขนาดนี้พี่ นะครับต้องจี๊ดขนาดนี้นะ
องค์นี้เป็นฐานคู่นะพี่นะเปิดแรกมาเวลาเดินไปค่ะ สามพันบาทมาแล้วพี่แบงค์กดเวลาครับผมสวัสดีพี่ทุกท่านเลยนะคะพี่จ๋า สวัสดีพี่เจนจดด้วยนะพี่มาที่สามพันบาทพี่ตอนนี้มาที่ห้าพันบาทค่ะอยู่ที่ห้าพันบาทนะคะพี่ตอนนี้สี่พันสองไม่ทันแล้วนะพี่เดชชัยมาที่ห้าพันบาทมาที่ห้าพันห้าร้อยบาทค่ะ
เท่าไรนะแอด
มาที่ห้าพันห้าร้อยบาทมาที่ห้าพันแปดร้อยบาทมาที่หกพันบาทพี่ราคาสุดท้าย อยู่ที่หกพันบาทนะคะพี่จ๋า มาที่หกพันห้าร้อยบาทมาที่เจ็ดพันบาทลูกพี่
เท่าไรนะแอด
อยู่ที่เจ็ดพันบาทครับผมราคาสุดท้า
โอ้พี่
ย
สมเด็จอินโดจีนเท่าไรนะ
อยู่ที่เจ็ดพันบาทจ้า
โอ้แล้วพี่ดูเนื้อครับนี่ครับผงสมเด็จโตล้วนๆแล้วเข้าพิธีปลุกเสกนะครับพร้อมกับชินราชอินโดจีนพี่เท่าไหร่นะ
มาที่เจ็ดพันบาทพี่จ๋า ราคาสุดท้าย
ราคานี้เศร้าเลยพี่เศร้าเลยนะ
เจ็ดพันหนึ่งร้อยบาทนะคะพี่จ๋าอยู่ที่เจ็ดพันหนึ่งร้อยบาทพี่เอาแล้วเป็นเรื่องไปแล้
โอ้แล้วเป็นพิมพ์ฐานคู่ด้วยสวยนะองค์นี้สวยเนื้อสวยมากนะครับพิมพ์ปิดไปแล้วนะครับใครจะได้ไปมาดูกันจ้า
ว เรียบอาวุธค่ะปิดไปแล้ว
ปิดไปที่
ปิดไปใน ราคา
เท่าไรครับ
เจ็ดพันเจ็ดร้อยบาทนะคะพี่จ๋าที่พี่นิดได้ใจมาของขอบพระคุณค่ะแปดพันไม่ทันนะคะพี่จ๋าแปดพันหนึ่งก็ไม่ทันจ้า
ขอบคุณจ้า ขอบคุณจ้าพี่โอ้
สาธุค่ะพี่ชา
อุ้ย หลุดมือเลย
ย